จากโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมาดูที่สกอตต์เบเซนบ้างนะครับสกอตต์เบเซนเนี่ยเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยพูดกันเรื่อง tax เรื่อง tariff ไม่ใช่เรื่อง tax นะเรื่อง tariff เนี่ยการขึ้นภาษีนำเข้าอะไรเนี่ยนะครับสกอตต์เบเซนคือคนที่ออกมาพูดเสมอนะครับแล้วก็สกอตต์เบเซนเนี่ย ในข่าวกรองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ยไอ้นโยบายของ ไอ้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่ค่อนข้าง aggressive เนี่ยแล้วก็ขึ้นภาษีชาวบ้านเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับเพราะโดนัลด์ทรัมป์ก็ชื่นชอบสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับสกอตต์เบเซนก็ช่วยมาเติมเต็มสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ชอบนะครับ โดนัลด์ทรัมป์พูดไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่า เขาเรียกว่าอะไรดีว่าจะไม่จัดการคุณเจโรมนะครับก็แค่ไม่ได้มีเจตนาแต่แค่มองว่าเขาสายไปหน่อยนะช้าไปหน่อยอยากให้ active กว่านี้นะครับ ข่าวเนี่ยมันยังไม่จบมันก็ประกอบการควบคู่กับการที่สกอตต์เบเซนเนี่ยออกมาพูดด้วยนะครับออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนะครับบอกเลยครับว่าตอนนี้นะเบเซนเองเนี่ยผมเนี่ยคาดหวังเรื่องของการ de-escalate นะครับก็คือไม่ทำให้มันรุนแรงไปมากกว่านี้ก็คือ ยอมละนะสหรัฐอเมริกาถ้าพูดง่ายๆนะผมคิดว่าเรามาคุยกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามา ดึงลงมากันนะฮะเพราะว่าตอนนี้ภาษีมันซัดไปไกลแล้วนะอเมริกาชาร์จจีน 145% จีนชาร์จกลับ 125% อเมริกาเริ่มรู้ตัวแล้วนะว่า อยู่ไปนานๆเนี่ยตัวเองเริ่มเสียเปรียบนะก็อย่างที่เราวิเคราะห์กันไปไม่รู้ผมมองงั้นนะว่าค้างสถานการณ์แบบนี้อเมริกาเสียเปรียบนะเพราะว่าอเมริกาเนี่ยสุดท้าย demand อยู่ที่อเมริกาคนมันต้องกินต้องใช้ต้องนำเข้านะครับมันนำเข้าไม่ได้ถ้านำเข้าแล้วเจอภาษี100 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย โอ้โหทุกอย่างในสหรัฐอเมริกาแพงหูดับตับไหม้นะครับนั่นแหละแล้วมันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรมันทำให้คะแนนเสียงของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยลดลงนะครับไหนบอกจะมาแก้เงินเฟ้อกลายเป็นเงินเฟ้อหนักกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูเหมือนอเมริกาเนี่ยจะเร่งมากกว่าจีนเพราะจีนเนี่ย ถ้าขายอเมริกาไม่ได้จีนก็ไปขายที่อื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูจากความจำเป็นความเร่งด่วนเวลาขึ้นภาษีใส่กันแล้วเนี่ยดูอเมริกาน่าจะเสียเปรียบกว่านิดๆนะครับแต่วันนี้สกอตต์เบเซนมาแล้วนะครับก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราสุดท้ายเราต้องคุยกันนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะปรับลดลงมาด้วยนะมีพูดอย่างนี้ด้วยนะเดี๋ยวก็จะปรับลดลงมาไม่ใช่ไม่ปรับนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโน่นนี่นั่นนะเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนนิดนึงนะว่าแกพูดอะไรนะฮะ
New comments from U.S. Treasury Secretary Scott Bessent are driving risk assets higher. Bessent told a closed-door investor summit on Tuesday that the tariff standoff with China is, quote, unsustainable. Let's bring in Bloomberg Balance of Power co-host Kailey Leinz. So, Kailey, give us a little more context on these comments.
Well, this summit being hosted by JP Morgan on the sidelines of the World Bank IMF meetings here in Washington, Scarlett, was not open to the public or to the media, but Bloomberg had sources in the room who relayed what the Treasury Secretary said, which is that he thinks this current tariff situation between
คือสกอตต์เบเซนเนี่ยไม่ได้ออกมาแถลงการกับสื่อโดยตรงนะครับแล้วก็เป็นการพูดกันในวงในปิดเป็นฟอรัมปิดนะครับแต่ว่าบลูมเบิร์กเนี่ยมีตัวแทนอยู่ข้างในแล้วก็ คล้ายๆกับหน่วยข่าวกรองข้างในนะครับแล้วก็เอามาเล่าข้างนอกให้ฟังอีกทีหนึ่งว่านี่คือสิ่งที่สกอตต์เบเซนพูดนะครับบอกว่าสุดท้ายแล้วจีนเนี่ยก็ต้องลดลงแหละนะครับเพราะว่ามันขึ้นภาษีกันหนักเกินไปนะฮะยอมรับนะยอมรับว่าจัดหนักเกินไป
The U.S. and China is unsustainable and will de-escalate after, to this point, all we
คำพูดที่ใช้คือ unsustainable คือไม่ยั่งยืนนะครับคือสกอตต์เบเซนมองว่าสถานการณ์ล่าสุดที่ขึ้นกันคนละ125กับ125สวนกันไปสวนมาเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ไม่ยั่งยืนและสุดท้ายเนี่ยจะต้องนำไปสู่การ ลดดอกเบี้ยเราแบบเร็วๆเลยนะ
We have seen, frankly, is escalation as the tariff rates the two have lobbed on each other have gone higher and higher to now having the U.S. have a 145% tariff on all Chinese goods, and China's retaliatory tariff stands at 125%, which Bessent told attendees effectively means an embargo that these two countries have against each other. But he also said he does think there is a deal that could be made in order to start to reduce some of those tariff barriers, though it is a very important note here, even
ก็ ยังไงก็จะลดเร็วๆนี้นะครับยังไงก็ ถ้าให้เราประเมินสถานการณ์นะเพื่อนๆตอนที่เขาขึ้นภาษีเนี่ยนะครับเราจะเห็นสินทรัพย์ทุกอย่างเนี่ยปั่นป่วนวุ่นวายกันไปหมดนะหุ้นก็ย่อตัวโน่นนี่นั่นนะฮะรวมถึงคริปโตด้วยนะก็เหนื่อยนะบิตคอยก็เหนื่อย มีทองคำอย่างเดียวที่ไปได้นะครับแต่คุณเห็นไหมว่าเวลามันกลับลำเนี่ยสถานการณ์มันก็จะตรงกันข้ามกันนั่นแหละนะฮะเวลากลับลำว่าจะไม่เอาละน่าจะลดทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมละหรือมันจะไม่เหมือนเดิมแต่มันก็ดีขึ้นนะครับ งั้นเราอาจจะคาดหวังการเด้งได้นะครับของสินทรัพย์เร็วๆนี้อย่างเช่นพวกหุ้นนะหุ้นอเมริกาวันนี้ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับถ้าประกาศว่าคุยจูบปากกับจีนไม่ขนาดจูบปากหรอกก็ คุยได้ระดับหนึ่งกับจีนเนี่ยก็ น่าจะเป็นข่าวดีแล้วก็ทำให้สินทรัพย์ต่างๆเนี่ย drive ขึ้นไปไกลพอสมควรนะผมอ่านในการของ Bloomberg เนี่ยสกอตต์เบเซนเนี่ยยังพูดต่อด้วยนะว่า คงต้องทำเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าอยู่นานไม่ได้นะครับปล่อยแบบนี้เนี่ยจะไม่เล่น hardball นะครับจะไม่เอาแล้ววันนี้ท่าทีคนละเรื่องเลยนะก่อนหน้านี้คือด่าเช็ดนะแต่วันนี้ไม่ใช่นะตอนนี้พูดมาค่อนข้างดีโดนัลด์ทรัมป์ก็พูดประมาณนี้แหละพูดจีนว่าแบบเดี๋ยวสุดท้ายก็คุยกันนะครับไม่ได้ตั้งใจจะจัดหนักจัดเต็มอะไรนะครับแล้วก็สกอตต์เบเซนพูดประโยคนึงครับในห้องที่ไม่ได้เปิดเผยต่อสื่อเนี่ยบอกเลยนะว่าไม่ได้มีเจตนาเป้าหมายของสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีเจตนาที่จะตัดความสัมพันธ์การค้ากับจีนนะฮะพูดอย่างนี้นะในห้องสำหรับบูมเบิร์กรายงานมาก็ น่าสนใจไม่ได้มีเจตนาที่จะ แยกจากกันแค่อยากจะคุยกันแล้วก็ให้มันแฟร์มากกว่านี้แต่ไม่ได้มีความคิดว่าจะไม่ทำค้าขายอะไรกับดอยอะไรกับจีนเลยอะไรเงี้ยไม่ได้มีความคิดแบบนั้นนะพอพูดแบบนี้ปั๊บเนี่ย ตลาดแบบชุ่มชื่นขึ้นมาเลยนะครับว่า2คนนี้ดูทิศทางจะไม่ได้แบบaggressive ใส่จีนอีกแล้วนะฮะก็เพื่อนๆคิดยังไงครับลากขึ้นลากลงทั้งวันเลยนะสอง <laughs> สหรัฐอเมริกาคุณโดนัลด์ทรัมป์นะฮะนี่ถ้ารู้ข้อมูล Insider Trade นี่คือสบายเลยนะ <laughs> นะเพราะว่ารู้ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะพูดอะไรโดนัลด์ทรัมป์จะพูดเรื่องนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยวมันจะลงนะฮะอ่ะดูกันต่อไปครับ